สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนกับช่องของ Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็จะพาทุกคนมาดูอะไรนี่ค่ะ ทุกคน เห็นไหมคะ คนที่อยู่เมืองนอกท่านก็รู้ดีนะคะว่าอันนี้คืออะไรนะคะ แต่ไอพี่น้องทางเมืองไทยอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าเคยเห็นก็คงจะคิดว่ามันเป็นท่อค่ะทุกคนเนาะ คิดว่าเป็นท่อ แต่อันนี้ก็เป็นท่อนะคะ แต่ว่าเขามีไว้ทำไมคะทุกคน เราไปดูกันเลยค่ะทุกคน เป็นท่อของเด็กค่ะทุกคน ที่เขาจะเอามาวางไว้ตรงสนามเด็กเล่นนะคะ ทุกคน แล้วก็ให้เด็กลอดเล่นค่ะนี่ ประมาณนี้แล้วก็ทะลุไปนั้นนะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นนะคะ วิ่งขึ้นแล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ สไลเดอร์ค่ะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นสนามเด็กเล่นที่ข้างบ้านพี่อีกที่หนึ่งค่ะ ห่างกันประมาณสัก 50 เมตรค่ะทุกคนเขาก็จะมีอย่างนี้เขาจะใส่ใจเรื่องเด็กค่ะทุกใหญ่ก็จะมานั่งรอเด็กอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนกาแฟเอาขนมมานั่งกินกัน เด็กก็จะวิ่งเล่นสายๆแต่วันนี้พี่คิดว่าเด็กๆต้องออกมา เพราะว่าบนท้องฟ้านี่ไม่มีเมฆเลยนะคะ ทุกคนอาจจะร้อนและก็ถ้าร้อนนั่นแหละทำให้ชาวเดนมาร์กเขาจะพาลูกออกมากัน แล้วก็มาคุยกันเนาะผู้ใหญ่ก็มาคุยกัน โอ้โหเราเจอขวดโค้กค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะ เพราะว่าเขาเหยียบจะแบนแล้ว นี่แสดงว่าเด็กๆเขาเอามากินกันแล้ว เขาก็เหยียบแบน นี่ขวดโค้กแบบนี้นะคะกระป๋องเปล่าแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะขายได้ค่ะทุกคนเนี่ย เราได้ประมาณสักเนี่ย โอ้โหเขาเหยียบแบนหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าถ้าแบนแบบนี้เราไม่สามารถที่จะเอาไปเข้าเครื่องได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปลองดูว่าเผื่อพี่แฟนพี่จะทำได้ อันนี้ก็ได้2โคนแล้วนะคะเนี่ย เอ้ย ได้โคนหนึ่งบ่ ลืมไปแล้ว นี่ค่ะ2อันน่ะ2ใบเลยค่ะพี่ได้เนี่ย นี่ถ้าพี่เอาถุงมาด้วยนะ พี่ก็จะได้เดินเก็บขวดไปด้วยเลยเนาะทุกคน แต่ดีไม่ดีก็จะได้ขนมปังแพ็คหนึ่งเลยค่ะ แพ็คใหญ่ๆเนาะ ถ้าเราเดินเก็บทั้งวันเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะทางนี้ก็อีกที่หนึ่งค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะให้เด็กน้อยประมาณสักขวบ2ขวบเนาะ และผู้ใหญ่เขาก็จะเดินตาม แล้วก็จับมือเด็กเนาะทุกคน แล้วก็ให้เด็กเดิน หรือไม่ก็ประมาณ3ขวบ เขาเดินเองได้แล้วเขาก็จะเล่น แต่เราก็ต้องคอยระวังเพราะว่ากลัวเด็กกลัวลูกของเราจะตกเนาะ นี่ก็สมัยนั้นก็ลูกพี่ก็มาเล่นที่นี่แหละค่ะ เพราะเขาจะได้บริหารในร่างกายของเขาไปด้วยเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะนี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือที่โยกของเขานะคะ ทุกคนนี่เขาก็จะนั่งบนนี้แล้วก็จะวิ่งไปนั่นเลยค่ะ เหมือนราวเลยค่ะนั่น วิ่งไปฝั่งนั้น แล้วก็กระโดดจากฝั่งนั้น โยกจากฝั่งนั้นก็จะมาฝั่งนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะ โอ้ยมันหนักค่ะทุกคนนี่ข้างบนนั่น เป็นลวดสลิงนะคะ ต้องเข้าไปบนเนินนี้ค่ะทุกคน เข้าไปบนเนินนี้แล้วก็โยกสลิง แล้วก็มีคนดันข้างหลังเนาะแล้วก็สลิงก็จะวิ่ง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  วิ่งไปหาฝั่งนั้นค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่ของไอเด็กน้อยเนาะเขาจะให้เด็กน้อยมาแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะมานั่งคุยกันทางนี้ทางนั้นก็จะมี ไอ้นี่ด้วยค่ะ ชิงช้าค่ะเนาะเห็นไหมคะ คนเดนมาร์กเขาจะใส่ใจเด็กน้อยมาก ถ้าคุณตีลูกหรืออะไรนี่เขาก็จะแยกลูกคุณให้ไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์บ้านเด็กค่ะเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลลูกของคุณนะคะ โอเคค่ะ FC ทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบอีกคลิปหนึ่งของ Wanapa Danmark ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย